ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาตำส้มตำกันนะคะ ตำแซ่บๆเด้อ ปลาร้าค่ะปลาร้า ใส่ลงไป ผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลายใส่ น้อยแซ่บน้อย ผงนัวค่ะ น้ำตาล เอามะเขือเทศล่ะ ตำแบบบ้านนอกบ้านนอก ใส่กะละมังเลยใช่ไหม ถั่วเกาหลีค่ะ ถั่วเกาหลี ถั่วแบบบ้านเรา เดี๋ยวลองชิม ทำแบบบ้านๆค่ะ บ้านๆ เดี๋ยวลองชิมหน่อยนะคะ แซ่บค่ะ แซ่บอีหลี บอกเลยว่าแซ่บมากค่ะ เส้นต้มเองนะคะ ยาวมาก บอกเลยว่าแซ่บมากค่ะ ฟังแค่เสียงก็พอค่ะ ว่าแซ่บขนาดไหน
ใส่น้ำจีนนะ น้ำยาก็ถั่วงอก
อ๋อ
น้ำจีนเขาใส่เลย
น้ำยาถั่วงอก พี่ให้มานะคะเนี่ย เดี๋ยวเส้นใส่ปุ๊บ ใช้มือสะอาดแล้วนะคะ คนอีสาน แซ่บไหม แซ่บ อร่อย มาชิโซโย บอกเลยว่าแซ่บมากค่ะ สำหรับคลิปนี้ พอแค่นี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ ลียีเก Channel